เอาอันบ่อยแต่เพิ่นถ่ายอันนั้นเนาะเพิ่นถ่ายอันโทรศัพท์ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องสไหวคนสไหวผ้ารวยครับบัดนี้สไหวผ้ารวยก็ได้มาอ่าตามอ่าที่วัดศรีสุมังนะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็เขามาเขาเต็มที่นะครับเด้อ อ่าเพราะว่าเพิ่นอ่าเขามาอ่าที่เลขมาทำเอาอยู่มือนั้นเนาะครับเนาะมือแตนไล่ตอดนะครับเนาะก็ อ่าได้สองหกหกสองไป เอฟ ซี ผู้เพิ่นได้ก็สองเก้าเก้าสองนะครับเพราะว่ามันกลับหัวกลับหางกันเนาะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไสวพารวยนะครับเด้อเออไสวพาโชคครับเนาะบอกไหม <laughs> ไสวพาโชคก็ได้อ่ามาติดตามผู้ที่โชคดีนะครับเพิ่นติดเพิ่นกำลังทำเครื่องบวงสรวงนะครับเด้อเดี๋ยวนี้ผลหมากหลักไม้เพิ่นกำลังจัดการอยู่นะครับเนาะเฮาก็สิได้อ่าชมการบวงสรวงการฟ้อนรำของนาคีและก็ของเจตูพารวยนะครับเนาะไปพร้อมๆกัน มื้อนั้นมาหาขอมื้อนั้นก็ได้สองหกหกสองนะครับเนาะสองเก้าเก้าสองเอาเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับไสวคนเดิมเลยนะครับเด้อไสวคนเดิมก็สิได้อ่ามีกำลังใจสู่ต่อไปนะครับเนาะก็อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องไสว พาโชคครับโอ้ยพูดเว้าผิดนะครับเด้อขออภัยอ่าเพราะว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อช่องหลายครับเนาะครับเนาะเป็นไสวพาโชคนะครับเนาะไสวพาโชคก็สิอ่าได้อ่าพาชมอ่าพาไปฟังคุณแม่เพิ่นอ่าให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะว่าเพิ่นอ่าโชคดี เพิ่นได้อยู่ครับได้ทุกงวดแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้หลายนะครับเนาะเพิ่นก็ได้ทีละนิดนิดหน่อยสองหมื่นสามหมื่นเอาป่านนี้ติดตามไสวพาโชคไปครับสิพาเข้าไปอ่าสอบถามคุณแม่นะครับเนาะไปติดตามไปครับ
มันเว้นหยังเว้นว่าบ่เอาเบิด
อ๋อเว้นงวดเดียว
คือไม่ซื้อ
บ่บ่บ่แม่นเว้นดอกเว้นงวดเดียวงวดนั้นเฮาก็ยังได้อยู่ เฮาได้ เฮาก็ได้อยู่เด้ล่ะงวดอันมันออกอะ
อันเจ็ดสองอันเจ็ดสองอันเพิ่นให้ซื้อเฮาบ่ซื้อ
เจ็ดสอง
มาซื้อสองสอง
เออเออแม่นล่ะเนาะ
วันนี้เพิ่นให้ซื้อสิบเจ็ดเฮาก็บ่ซื้อเฮาไปซื้อสิบแปด
เออแม่นล่ะเนาะ
อืม
เพิ่นให้
เออ
เลื่อน
อยู่แต่เอาไม่
สองงวดอืม
เลื่อนคู่บา
สองงวด
ลื่นคักบ่
อ่าเลื่อนคู่บาอาจารย์เพิ่นว่า
ลื่นได้อีหลีจังว่าเพิ่นว่าให้เลย อย่าเสียบ่เสียเออบ่เสียบ่เอาบ่เสีย
อันงวดอันเจ็ดสองอันสองเจ็ดน่ะเพิ่นกลับให้พร้อมเนาะ
อืม
จักว่าสี่สามอีหยังแน่บัดนี้ก็มาสองสองอีก
มีหก มีหกคู่ตอนหลามันบ่กลับ
บัดนี้ก็มาสองเจ็ดเจ็ดโอ้ยจะมันหลายซอแท้แล้วซื้อหมดหลายเลยเด้
อืมค่ะ
<laughs> เลขเลขสองเจ้าของนี่ซื้อหลายแล้วอัน
อัน
เพิ่นเขียนออกจากอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
เดาะ เจ้าบ่เสียเจ้าบ่เสียอยู่หั่นแล้ว
สอง
ต่อต่องวดแล้วไปแม่ฝันบ่บัดนี้เฮาฝันดีบ่หลังจาก
ฮะ เอา
วันที่หนึ่งมา
มันมันบ่ฝันเด้มันคือจังมีแนวบันดลบันดาลนี่ล่ะบ่ฝันถือจังซี่ก็บ่ฝัน บ่ฝัน
อืม คือมาเอาอยู่นี่เลย
คือมาเอาอยู่นี่เลยคือได้อยู่นี่คือจังได้อยู่นี่เลยคือจังเปิ้นจุกไส้เนี่ย คือเปิ้นดึงไส้นี่เอาบ่เป็นตาได้จักเม็ด อันนี้ก็บ่คือว่าฝันว่าสิได้เด้
แปลว่า มื้อที่ว่าแตนตอดผู้ใดไล่ก่อนผู้ใดแล่นหนีก่อนบ่ถูก ถูกแต่ผู้ไปช้ากว่าหมู่
โอ้ยผู้บ่มาถือซ้ำแล้ว
ผู้ว่ามาถือกจ้อยเนาะ
เพิ่น
ย่ายนี่แหล้วเพิ่นโทรไปย่ายดำหน้าอยู่จะอยู่หน้า
อืม ก็ว่าอยู่ เว้าฮอดเพิ่นอยู่หลายงานเอ้ยยาเอ้ย
เขาจัง
อันจังไรกัน มาอันสุขใจเด้อมาให้อันนั่นเด้อจันดอกว่าจัน หมดแล้วเด้มองสิอัน เฮ็ดสิสร้างมองสิไปสิมามองสิกินสิทานหมดแล้วเด้หมดตีนหมดมือแล้วมีแต่เป็ดแต่หนีว่าซั่นเว้าเพิ่นอันขอเพิ่นอยู่ทางนอกคนละว่าปากนี่จมบ่เศร้าดอก
นี่ล่ะว่ากันหน้าเพิ่นนั่น
เอื้อนแต่หายานล่ะ
มื้อวันมื้อวันศีลเจ้
ก็สิเป็นยาตัว
มื้อวันศีลเนาะเฮามาเนาะ
เอาก็มื้อนี้เด้ท่านกิน
มื้อเพ่ง มื้อเพ่งปวดศีลสิบห้าว่าหั่นเฮามา
เออกินสิหา
สิบห้าว่าหั่นว่ากันมาเอา
นะ
มันก็ว่าสองสองหกสองเก้าสองหกสองเก้า
อืม อืม บ่จะเพิ่นวานกันเลยซื้อไว้ล่ะพอดีกับเพิ่นมาเก็บค่านั่นก็เลยซื้อไว้ตัวละสองหมื่น ถือกันเรียกอันนั้น <coughs> ถือสองหมื่นบัดนี้ บ่จะซื้อแล้วมันละเป็นคึดๆนะ เป็นคึดๆมักๆแหม
ครับ
เอาไปเอามา
มันเขาก็ว่าซื้อสองเงินมาซื้ออีกคนถือไว้แต่ดินมาซื้อสองหมื่นห้า
มันนำตัวอื่นดอกต้นนั้น
อืมลอตเตอรี่นี่ได้เท่าไหร่ครับแม่
ลอตเตอรี่อีกหมื่นสอง
ลอตเตอรี่ได้หกใบได้หมื่นสอง
หกใบ อ๋อ
ว่ากันไปโอนว่ากันไปซื้อเงิน
ไปเอาเงิน <laughs> ไปเอาเงินมาสืบ <laughs> อันนี้ล่ะ
โอ้ไปขึ้นเงินเนาะค่ะเนาะป้าดสะอ่อนอยากไปขึ้นน้ำเด้เนาะ
ไปคืนเงิน ไปคืนเงิน บ่เคยบ่เคยไปเอาอยู่อัน
แจกท่อง
ธนาคารจักเทีย
แจกท่องวัดนี่ก็เลยเป็น
อื ม
เห็นเพิ่นนั่นไปเอาบ้าเพิ่นมาเอานี่บ่เงินลอตเตอรี่
อ๋อครับ
ว่าซั่นก็เลยไป <laughs> มื้อนี้ลองเบิ่ง
ครับ
สำบายเนาะอยากถือหลาย
เอาวัน เมื่อเมื่อกี้ไปขึ้นเงินมาบอกครับแม่เอ
แมน
จ้า
โอ้
แมน
า
รับทรัพย์รับ
เงินมาเลยแม่
เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินครับ
ทรัพย์ค่ะ
ฮอดเที่ยงเลยครับผม
คุณแม่ไปขึ้นเงินรับทรัพย์
หลังจากได้
ไปให้
ตัวเลข
ท้อง
กับแม่สิ้นลามเราเนาะ
อยากได้ตัว เออแม่น
แม่
วันนี้เราก็จะรำบวงสรวงใช่ไหมครับอาจารย์รำบวงสรวง ไอ
เราเตรียมของของ
ต่อต่อต่องวดเหรอครับอาจารย์ต่องวดไหมครับ
มื้อนี้
คือว่าถ้าถ้าจะขอถาจะของวดนี้นี่คือเอาไว้เลยสิบหกไม่ต้องขออีกนะ
งวดนี้ได้ขอเบอร์ได้ข้อเบอร์คุณแม่ไว้แล้วรับรองงวดหน้าบ่พลาด ผมสิ
ครับ
อืม
โทรมา
ก็
มาขอเอา
จนว่าฮอดวินาที
ค่ะของวดนี้
เอาเสียเดียว
ที่มาเลขออกพุ่นล่ะ
ถ้าของวันนี้สิบหกไม่ต้องขออีก
อืมอืมขอเอาเสีย
มันใกล้มือสิบหกละเอาที่พอเขามานี่ปุ๊บคือสิบหกเอาเลย
ครับแล้วแตนคงไม่ไล่เราอีกนะครับเนาะ
ก็ต้อง อ่าแต่นี่ก็ไม่ต้องพูดแล้ว
ลังผมระบมหมดแล้วเนี่ย
โอ้แม่คือนั่นอยู่แม่ก็เอาจัดการแล้วมื้อเช้านี่
ว่าแม่จัดการ
ไม่ว่าออกโฆษณาออกโฆษณา
ลงตาเพิ่นว่า เอ้
โอ้เป็นเพื่อนไปแล้ว
แฟนเชิญละ
เพิ่นแล้วเพื่อนเพิ่นละแม่
เซิ้นเพิ่นแล้วเซิ้นเพิ่นออกแล้ว
เลยว่าโอ้ยคุ้มค่าจะมองนี้ดอก
เอาบ่เซิ้นออกจังได
นะ
ผู้ใดสิมาล่ำให้เบิ่งอยู่หั่นมัน
คุ้มค่าจะมองนี้ดอกกันเนาะ
โอ้
เออ
เพื่อนออก
ยคุ้มแล้ว
กะสิเกี้ยงตัวเนาะ
แล้ว
เออ
<laughs> ก็เลยเซิ้นออกตัว
อืม
เพื่อนเพิ่นออก
มื้อเช้านี่เซิ้นอ
ครับครับ
จากหมองจากบ้านแล้ว
อกแล้ว
วันนี้ได้จะขอต่องวดเลยเนาะครับคุณแม่
ขอต่อ
แต่ว่าท่านอยู่นี่มันว่าขอขอทีเดียวเดี๋ยวจะบ่ขออีกทีเดียวทีเดียวไปเลย
แม่นครับเอาที่เดียว
บ่หลายเที่ย
เออเอาเอาเท่เดียวโลดมันจังมัน
จบเลย ครับเอาเที่ยเดียวเลย
แม่น
อืมคือว่าจะ
แม่น
เตรียมผลไม้มาหมดแล้วเนาะ
จะเอาแต่หม่องอื่นถือคือของเฮาบ่เท่านั้น
โยมแม่นี่เพิ่นมาที่มือแรกเพิ่น
ครับแม่น
แม่
ขอทีเดียวเพิ่นเพิ่นเห็นได้เด้
ได้
เดือดเพิ่นได้แล้วแต่ว่าเอาหลายเที่ยหลายมันก็เลยมั่ว
ได้
มันแม่นคันเอาหลายเที่ยแล้วมันหลายตัว
เพราะแต่มือแรกแต่มือวันที่สิบ
บอกเพิ่นอยู่จะเอาดูหลายเพิ่นก็สิรำคาญคือกันกับเฮาคันเว้าดูเฮาก็รำคาญ
มือ มือวันศีล มือเพ่งล่ะว่าทันมา
แม่นครับ
จังซี่เด้เนาะ
รำคาญจะเตรียมตอบ
ครับ
ว่ากันแล้ว
เพิ่นจนได้ไล่
หมูหนูแล
เออ
มาขออยู่
้
จะมาเพิ่น
ซุมื้อ
วแลนหูสุกหูชุ่น
ได้ไล่เนาะให้
มาขอซุมื้อ
อยู่
แล้วให้แล้ว
เพิ่นเลยไล่เลย
เห็นแต่ว่ายังสบาย
สิเอาหยังอีกก็สิว่าตัวเนาะ
ว่าโอ้ ย
ครับ
อืมเพิ่นก็บ่นั่นแหล้วเพิ่นก็รำคาญเพิ่นก็ใส่เอาตัว
อ่าเป็นจั่งใดอยู่เลยบัดทีนี้
ค้อนใส่หัวเห็นบ่
ว่าท่านใดค่ายาหมองน้ำหมูอยู่ได้นี่ ลงทุนเก็บตัวกันนะ <laughs> โอปอได้สิบกว่าแม่เนาะโอปออืม
ที่ว่าแม่ว่าแม่ตู่มันว่าที่แรกว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกเราหลายบอกเราเห็นแล้วเห็นนี่ออกมาแล้วเนี่ยเลยมันโค้งก็เลขหกเลยมาหาตัวนี้เอ้าหกที่อยู่หักหางที่ไม่เลขสองบ่หกสองแล้วบางทีนะที่หักหางนะ
เอา อันบ่อยแต่เพิ่น
เนี่ยเนี่ยตัวนี้หักหักตัวนี้เนาะตัวนี้
ถ่ายอันนั้นเนาะเพิ่นถ่ายอัน
หักกันบ่ล่ะ
อืมค่ะ
โทรศัพท์ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
คันหกปั๊บเนี่ย มันก็จะหักหางซะเลยเลยบอกหกสองบางที
เลขออกงามเลยเด้เนาะค่ะ
ก็เลยมาตีหัวขึ้นบ่จ้ะ
อันหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เลยตีหกขึ้นเพิ่นได้เพิ่น
เรากับ กับเก่ากับตัวเดียวกันเนาะ
เพิ่นได้เอาอันนี้เองนะเพิ่นเขียนนี่เอง
อ๋อเป็น
เราก็ให้คักเติบอยู่เด้เนาะ อืม
อาจารย์อาจารย์หกสองหกอาจารย์เห็น
ให้ ตัว ย่าเพิ่น
อืม
สิพาเฮ็ดเนาะ คันบ่ติดต่อย่าก็บ่มีแนวสิเฮ็ดสิสร้างแล
อาจารย์ที่หกสองหกมันเลยออกหก้มันเลย
วสิกิน
นี่แม่
ออกหก
สิทานแล้วเนาะ
แล้วได้ทุกงวดทุกงวดเนาะ แม่ขาวเพิ่นคำวัดอยู่นี่เพิ่นก็ได้ดี
<coughs> เพิ่นนั่น
วันนี้ผม
กว่า
เพิ่นก็เลยตนเพิ่นเสียเด้
ขอเบอร์ไว้แล้วผมย้านพลาดอีก
เพิ่นเสียเด้เว้าให้เสีย
เอา เอานี่ไปอ่างหนัก เอาเป็นโบ
เว้าจริงทำจริงเนาะเพิ่นก็เลยให้ตัวให้
ไปร่วมกับปูกับปู
ครับ
ถือตัวเนาะ
อันเด้อ
ครับผม
กับปูไอ้
คันบ่เว้าบ่ตรงคันเว้าบ่แม่นเพิ่นบ่ให้เด้อเพิ่นบ่เสียถือเด้
ปูอัน เฮาปูนาคเฮา
แล้วเอาแล้ว
แม่นบ่
เป็นแร่ทองคำแร่เพชร
แล้ววันนี้แม่จะรำให้เพื่อนไหมครับแม่
อืม
หน้าทั้ง
ล
รวมในฐานนี่แหละ
แม่ก็จะรำป่ะ
ำเอ้ยลำตัว
แจกเพิ่นวันนี่ทุละโอนคนล้นเอาเอา
อืม
เพิ่นมักม่วนกะดอเนาะย่า
ทองไปถือแจกผู้อันถือเลขเลย
อืม
โอ้ยให้เบิกทรัพย์หน้าที่ถึกเลขแม่บัดนี้
ในมาใหม่ด้วยนี่ นี่ให้มันแจกวันนี่ผู้อันถือเลขได้ตัวนี้
โอ้สาธุสาธุได้
สาธุ
บอกว่าจะไปใส่บ่นี่เจ้าขันไปงานมาถือเสียเลขแล้วบางทีวันนี่บอกถามมัน
ทองคำ ปูให้ทองคำมาสั่น
อืม
เพียง
วันนี้แม่ก็จะรำให้แม่สิ้นลามนะครับหลังจากที่แม่ได้รับโชคเนาะ
แม่น จ้า
พวกผมก็วิ่งป่าราบเลยวันนั้น
อืม วันนี้จะได้วิ่งอีกไหมวันเนี้ย
วันวันนี้คงไม่ได้วิ่ง
แปลเลขแม่น
มื้อนี้
แล้วมั้งครับ
บ่มาเนาะ
มื้อโอ้ยมื้อนี้บ่ได้วิ่งดอกมื้อนี้
ครับผม
เชิญเพิ่นไปแล้ว
โอ้ วิ่งกันทั้งทีมเลยครับ
เออ ถ้าได้วิ่งสงสัยได้โดดน้ำวันนี้
ผมไป ผมไปยังไงน้ำมันร้อนหนึ่งหมดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้มารับชม
อืม
อ่าตอนที่แม่ลำนะครับ
คือตอนเฮาตอนนี้เฮาเตรียมเครื่องอยู่แม่นบ่ค่ะบ่ทันแล้วเนาะ
เตรียมเครื่องอยู่ครับเตรียมเครื่องอยู่ ครับผม
กำลังเตรียมเครื่องเซ่นไหว้
แล้วก็จะมาว่าจะได้ต่องวดตัวไหนเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ ก็คือถ้าถ้าถ้าเพื่อนให้เพื่อนก็จะให้ตลอดเลยครับแม่
อันนี้ โอ้ยก็ให้ตลอดแล้วขอจนว่าแล้วบุญแล้วเฮ็ดแล้วยามใดบุญแล้ว
บ่ อืมวัดเรา
สิสร้างไหมก็สิขอไหมจนไปตลอดเพิ่นก็สิให้ไปตลอดล่ะ
เออนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็อยากสร้าง
คุณน่ะ
อืม
เพิ่นอยาก
แต่หนึ่งแปดหนึ่งงาม
ได้อยู่เนาะ
ครับ
ว่าพากันมีโชคอยู่เนาะ
อืม
ครับ
กันมีผู้ฟ้าเฮ็ดกันมีผู้ฟ้าทำเพิ่นเกิด
อืม
โอ้ยเพิ่น ง่ายคือหยัง
หามาเรื่อยๆ
ครับ
ช่วยงาน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่อ่า
อืม
ลองพิจารณาดูนะครับผม
บ่แม่นบาปบ่เพียเพิ่นเด้เพีย
เนี่ยครับ แม่สิ้นลาม
ความเชื่อส่วน
เพิ่น
นะครับผม
บุคคลเด้อค่ะ
คือหยังนี่
ตัวเลขทุกตัวมี
เอฟซีเด้อ
เด้เนาะ
โอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับโปรดใช้
เพราะว่าขอ
นี่แม่เพิ่น
วิจารณญาณ
ยามใดก็ได้
ได้นำประจำ
ในการรับชมนะครับ
ยามนั้นเนาะ
ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำ
ครับ
แม่ศรัทธาหลายว่าซั่นเนาะ
เสนอเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม
โอ้ก็จะอัน
อืม
ตอนนี้เราก็มาเป็นทีมนะหลังจากคราวก่อนเราก็วิ่งกันป่าราบเลยนะครับเพราะว่าแตนไล่เนาะ
เบิ่งเลขแม่นๆได้คุณแม่ก็ได้ งวดใดงวดนั้นแล้วเพิ่นเอาเพิ่นเอาเลขเป็น
แต่วันนี้เรามาแก้ตัวใหม่ครับผม
ถ้าแต่เจ็บอัน
เรามาแก้ตัวใหม่วันนี้
โตเนาะบ่มีไผอันเบิ่งเลขบ่ออกเลยมื้อนั้นแตนไร เจ็บเพียงได้ผู้ละสิบแม่สิบแม่เนาะ
ว่าว่า
จังว่าหมู่มาสอนให้ฟังโอ้ยแต่อยากมากันจ้างบ่ไปเนาะจ้างบ่ไปเห็นเพิ่นแล่นเนาะ
โอ้ย
<laughs>
บ่โดดน้ำก็ดีแล้ว
สิบตัวนะครับอยู่หลังผมเนี่ยนะครับแม่
โอ้ปอเจอสิบตัว
ก็สิพูดอื้ออื้อ
อืม
ต่อเด้อยาเอ้ย
ครับอันนี้ก็เป็นผู้โชคดีเนาะครับเนาะของคุณแม่อ่าเพิ่นโชคดีกันนะว่าถูก
ความ
บ่
เกือบหมดทุกคนนะครับในบ้านนี่ครับแต่เพราะว่า
ว่าความจริงนี่ว่าโน้มแม่ผมอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าอาจารย์
อาเลขขันน้ำมนต์ที่มามือนั้นเนาะครับเนาะว่ามือแตนตอดพักกันแล่นนี้แตนนะครับเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้สองหกหกสอง
คือว่าบอกคือเกียรติว่าอาจารย์คืออาจารย์เนี่ยจะตาเอาเป็นบ่ แต่อาจารย์บอกว่าหกสองแต่ว่าอาจารย์เอาว่าเป็นคือน้องบ่เป็น
นะครับเนาะการลงให้เป็นสองหกสองแต่ว่าเก้าสองสองเก้าหัน
แต่คนเบิ่งนะ
อ่าอ่าไสวคนเดิมบ่ได้ลงเป็นโตให้นะครับเนาะก็ได้ลงแต่สองหก
แต่อยู่นี่มันมันได้เยอะแต่ว่าเบิ่ง
จะพัดเพิ่นมา
หกสองสองครับถ้าว่าอยู่มันที่บ่เป็นสองเก้าเก้าสองบ่เพิ่นอาจารย์
แต่ว่าอาจารย์เอาบ่เป็น แต่ว่าเฮ็ดเรียกมาแล้วเบิ่งบ่เป็นนะ
เพิ่นก็เลยว่าเอาตนซ้ำนี้ละอย่าเอาหลายๆว่าท่านว่า
เพิ่นก็ของอันเพิ่น
คือบ่เห็นหกสอง
ท่านมีดวงแน่จักหน่อยก็เลยบ่ได้
อ่าให้ให้เอฟซีทุกคนไปจัดไป
เพิ่งจะมีดวงนี่ล่ะ
ให้ไปกลับเอาว่าท่านเพิ่นว่านะครับเนาะอ่าก็ได้มาตามนั้นนะครับเด้อ
ว่าสิขอเฮ็ดศาลานี่ล่ะนี่ต่อมาต่อมาอยู่นี่
เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ
ภาพนี่
กำลังจะเฮ็ดศาลาบอกครับแม่
ไสวคนเดิมนะครับเด้อเพราะว่า
แม่นถือ
ครับผมก็เลย
ไสวคนเดิมก็ได้ติดตามมาที่วัดศรีสุมังแล้วนะครับเนาะ
ช่วงนี้ล่ะถือช่วงที่เฮ็ดศาลานี่ล่ะ
คือจะสู่คนแหละมันว่าน่ะ
มา อ่าคืองวดนี้ก็เข้าเต็มเต็มสองเก้านะครับเนาะ
คนมาขอเป็นหลายไปอยู่แต่ว่าบ่ได้นั่น
เอาก็เป็นว่ามันเป็นเลขกลับหัวนะครับเด้อ
เขาเลี้ยงแต่เจียเขาเลี้ยงสิเพิ่นก็มามากินเบิดจังซั่นว่าเขาเลี้ยง
หัวขึ้นหัวลงเอา อ่าอย่าลืมครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาด
มันได้ก็บ่เลี้ยงมัน
เอา
ข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของไสวคนเดิม
อันบ่จะตั้งเนาะบ่จะ ตั้งว่าสิเฮ็ดเนาะเอาอันอาจารย์พาขอ
นะครับเนาะเอาสำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ
เอากันขอก็ว่าสิเฮ็ดศาลามันบ่